ลืมรหัสผ่าน Gmail ต้องการจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้บัญชี Google หรือว่ามี Gmail นั่นเองนะครับ ก็มี Google Mail นะครับ แล้วทีนี้เราจำ User ได้นะครับ แต่ว่าเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วทางร้านสมัครบัญชี Gmail ให้อะไรแบบนี้หรือให้เพื่อนพี่น้องสมัครให้นะครับ แล้วทีนี้เราจำรหัสผ่านไม่ได้เราก็จะเข้าไปดูนะ สมมุติเรามีบัญชีอย่างของผมเนี่ยมีชื่อบัญชี Google Mail อยู่อย่างนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวจัดการบัญชีนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปตัวจัดการบัญชีแล้วนะครับ เราก็จะเจอเมนูต่างๆของมันนะครับ ก็มีข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ความปลอดภัยผู้คนและการแชร์ต่างๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูความปลอดภัยนะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการรหัสผ่านนั่นเองนะครับ พอเราเข้าไปที่การจัดการความปลอดภัยแล้วนะครับ มันจะในเมนูการลงชื่อการเข้าใช้ Google นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่ารหัสผ่านอยู่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านได้ตลอดนะครับ เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเราลืมเราจำไม่ได้เราไม่รู้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้นะครับ กรณีที่เรารู้รหัสผ่านเราต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย เราก็สามารถป้อนรหัสผ่านเดิมนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ เรา user เรารู้อยู่แล้วไง แต่รหัส กรณีที่เรา ลืมนะครับ ไอตัวรหัสผ่านตรงนี้เราไม่สามารถป้อนได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องมากดตรงนี้นะฮะลืมรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดลืมรหัสผ่านตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเลือกวิธีการลงชื่อเข้าใช้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนให้เราเลือกนะครับ ล็อกหน้าจอป้อนรหัสผ่านนี้เราลืมเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ รับรหัสผ่านที่ Gmail อีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็นอีเมลสำรองที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่อีเมลสำรองไว้ นะครับ มันก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ผมใส่อีเมลสำรองไว้เพื่อเวลาเราลืมอีเมลลืมอะไรจริงๆเราจะได้กู้บัญชีคืนได้นะครับ จากอีเมลสำรองนั่นเองนะครับ เราจะเลือกเป็นวิธีแรกนะครับ ยืนยันการล็อกหน้าจอนะครับ เพราะว่าเราถือโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเราก็สามารถปลดล็อกหน้าจอแล้วก็ ยืนยันว่าอีเมลตัวนี้เป็นของเราจริงๆ โทรศัพท์ตัวนี้เป็นของเราจริงๆนะครับ เราก็ ยืนยันการใช้การล็อกหน้าจอในการปลดล็อกนะครับ กู้คืนบัญชีนั่นเองนะครับ ทีนี้มันก็จะมี วิธีให้เราเลือกอีกแหละนะครับ เราต้อง ใส่รหัสสำรอง แตะใช่บนหน้าจอหรือลองวิธีอื่นนะครับ เราแตะใช่บนหน้าจอหรือโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเลยนะครับ มันก็จะทำการตรวจสอบ Google ยืนยันแล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของคุณนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทีนี้มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่ละนะครับ ตรงนี้เราจะต้อง ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ ที่รัดกุมนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมแนะนำว่าควรที่จะจดไว้นะครับ เพราะว่าครั้งต่อไปเราอาจจะลืมอีกนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านไป 2 รอบนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราพิมพ์ไม่ผิดนะครับ มันก็จะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แหละฮะต่อไปเวลาเราเอา Gmail ตัวนี้ไปใช้ที่ไหน เราก็สามารถใช้รหัสผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail ของเราได้นะครับ อาจจะไปสมัคร Facebook เอาไปสมัคร True Money Wallet เอาไปใช้อะไรต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail กรณีที่เราลืมรหัสผ่านเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thawornwadee creater ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ